ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานนะครับที่เทศบาลนครขอนแก่นเขาจะ
อันนี้คุณภาพดีกว่า
อืม
เอาขยะมาผลิตเป็นน้ำมัน
นี่ดีกว่า
อืม
นะครับคือตอนนี้เราจะมาดูกระบวนการในเรื่องของการผลิตกัน
ครับ
ครับนี่แหละครับเป็นทางทางส่วนของท่านผอ.ยินชัยอนันทนกุลนะครับสวัสดีครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมศักดิ์พิทักษ์สานุรักษ์นะครับ ก็เดี๋ยวท่านอาจารย์จะพาเข้ากระบวนการในการนำขยะที่กองใหญ่ๆก็เรียกว่าภูเขาขยะของเทศบาลนะครับก็เริ่มมีปัญหาไปเลยไหมครับ
ครับเชิญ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 
ทราบเรื่องของปริมาณขยะในเขตเทศบาลที่เราเก็บมาเนี่ยวันหนึ่งเราได้ประมาณกี่ตันฮะ
ก็สองร้อยตันนะ
เกือบสองร้อยตัน
รวมทั้งข้างๆเคียงด้วยเกือบสองร้อยตันของเทศบาลเองก็สักร้อยหกสิบตันเนี่ยได้
ครับ
ต่อวัน
ครับแล้วทีนี้ขยะที่เรานำมาเนี่ยกองใหญ่ๆเนี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราเรามีความความความคาดหวังหรือว่าปริมาณที่เราจะต้องทำเป็นผลิตน้ำมันให้ได้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคิดว่าประมาณกี่ลิตรฮะ
จากความสามารถของเครื่องตัวนี้เนี่ยมันจะผลิตได้ สี่พันห้าร้อย ลิตรต่อวัน
ครับ
คือขยะตันหนึ่งเนี่ย จะได้จะได้น้ำมันออกมาประมาณ ศูนย์จุดหก ลิตร
อ่า
ครับท่านอาจารย์ครับเรื่องของกระบวนการศึกษาศึกษาเรื่องของจะมาทำโครงการตัวนี้เอาน้ำมันเอาขยะมาเป็นน้ำมันนี่ฮะคือระยะเวลาการศึกษานี่นานไหมฮะกว่าจะมาถึงวันนี้
คือจริงๆแล้วมันก็มีทฤษฎีที่เขาทำกันอยู่แล้วในกระบวนการว่าพลาสติกเนี่ยมันมาจากน้ำมันฉะนั้นมันก็เอากลับคืนกลับไปเป็นน้ำมัน
ครับ ครับ ครับ
กระบวนการในการศึกษาเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้นานเพียงแต่ว่ากระบวนการในการที่จะดำเนินการระบบเนี่ยโครงการเนี่ยอาจจะช้าสักหน่อยในการที่จะติดตั้งในการที่จะดำเนินการนะนั่นก็คือใช้เวลาประมาณสักปีสองปีตอนนั้นนะที่ที่จะแต่ละที่แต่ละที่
ครับครับ
ของเฉพาะที่ที่เทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยเราดำเนินการมาปีนี้เป็นปีที่สามเรียบร้อยแล้วใช้ได้นะก็จบละโครงการหมายถึงว่าประสบความสำเร็จนะฉะนั้นตัวกองขยะต่างๆก็จะได้รับการ ขุดคุ้ยขึ้นมาหรือขึ้นมาเอาพลาสติกมาใช้ประโยชน์ในในกระบวนการของเราตรงนี้เมื่อเครื่องนี้เดินเต็มเต็มเต็มที่นะครับ ครับในกระบวนการผลิต น้ำมันจาก พลาสติกหรือว่าขยะพลาสติกเนี่ยก็ประกอบไปด้วย สามส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนของการเตรียมวัตถุดิบส่วนของการผลิตและก็ส่วนของการ เตรียม น้ำมันที่จะใช้งานนะครับหรือว่าการเก็บน้ำมันใช้งานอันในส่วนของการเตรียมวัตถุดิบพลาสติกที่เราจะนำมาใช้นี้ก็จะเป็นพลาสติก ที่เขาเรียกว่า พี อี หรือ พี พี ก็คือพลาสติกพวกถุงก๊อบแก๊บถุงขยะสีดำต่างๆที่เราเห็นทั่วๆไป แล้วก็ตามร้านรับซื้อของเก่าจะไม่ไม่รับซื้อเพราะนั้นก็จะอยู่ในกองขยะเราก็จะเก็บพวกนี้มารวมฉะนั้นเมื่อเราได้พวกนี้เข้ามาสู่โรงงานก็จะเป็นการเตรียมก็คือทำความสะอาด
อันนี้คือเอา
ส่วนนี้ก็พลาสติกหลังจากที่เราล้างน้ำพอล้างน้ำออกมาเสร็จเราก็จะมาปั่นแห้ง
ปั่นแห้ง
ใช้แรงแรงมอเตอร์หมุนเหวี่ยง
ครับ
ก็จะเอาพลาสติกพวกนี้ใส่เข้าไปพอปั่นแห้งก็จะไปกองรวมกันตรงนั้น
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นขั้นแรกก่อนในการที่จะทำให้สะอาดอีกขั้นหนึ่ง
ขั้นแรก
หลังจากนั้น พลาสติกที่ผ่านการล้างแล้วก็เหวี่ยงแห้งแล้วเนี่ยนำเข้าไปสู่เครื่องบดย่อย ให้เป็นพลาสติกเป็นชิ้นเล็กเพื่อที่จะเข้าไปสู่การอบ เพื่อให้ความชื้นเนี่ย หมดไปหรือให้แห้งมากยิ่งขึ้นนะโดยผ่าน เครื่องอบเป็นทรงกระบอกเพื่อให้มีระยะเวลาในการอบนานแล้วความร้อนที่เราใช้เนี่ยเราก็เอากลับมาจากเครื่อง ปฏิกิริยาหรือว่าเตาไพโรไลซิสเอากลับความร้อนมาใช้ ความร้อนมาใช้ อบให้พลาสติกเนี่ยแห้ง เมื่อพลาสติกผ่านท่อลมนี้ออกมาแล้วหรือว่าท่ออบแห้งแล้วนะครับป้อนเข้าสู่ ตัว เตาปฏิกิริยาหรือว่าเครื่องไพโรไลซิสให้ได้ง่ายขึ้นมากขึ้นนะครับ ครับ นั่นขั้นนั่นคือเป็นการ ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะฮะ ขั้นที่สองคือการป้อนวัตถุดิบนะป้อนวัตถุดิบก็คือตัว พลาสติกที่มีผ่านผ่านการบดย่อยเนี่ยก็จะขึ้นไปตาม รางวิ่งขึ้นไปสู่ในบ่อรับจากนั้นก็จะ ตกลงมาใช้สกรูเนี่ยดันเข้าไปสู่เครื่องไพโรไลซิสที่ว่าตัวเนี้ยที่จะจะรับพลาสติกทั้งหมดที่เข้ามามันก็จะเดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆวิ่งจากตรง
ครับ
ต้นทางนี้มาถึงตรงปลายทางทางนี้ก็ใช้กระบวนการไพโรไลซิสก็คือการเปลี่ยนสถานะของแข็งให้เป็นของเหลวแล้วก็เป็นไอ นั่นก็เนื่องจากว่าตัวพลาสติกเนี่ยก็ทำมาจากตัวน้ำมันนะมันก็จะคืนกลับเข้าไปสู่ตัวที่จะเป็นตัวน้ำมันในขั้นตอนต่อไปเพราะฉะนั้นพอมันเปลี่ยนโดยกระบวนการความร้อนประมาณ สี่ถึงห้าร้อย องศาเนี่ยนะครับเรียกว่าไพโรไลซิสเนี่ยก็จะเป็นก๊าซก๊าซก็จะไหลไปตามท่อเข้ามาสู่หอควบแน่นก็จะหยดลงมาเป็นน้ำมัน ไหลเข้ามาสู่ถังเก็บน้ำมันก็คล้ายๆกับที่ชาวบ้านทำน้ำส้มควันไม้นะครับที่เผาไปแล้วเกิดควันแล้วก็ควันก็จะไปหยดออกมาเป็นตัวตัวตัวน้ำลักษณะเดียวกันนะครับอันนี้เราก็จะได้ตัวน้ำมันออกมาทีนี้คุณภาพของน้ำมันเราจะเห็นว่าเรามีสองถัง ที่ที่เป็นพักนั้นจะมีระดับของน้ำมันที่อยู่ในระดับล่างกับระดับบนระดับสูงๆนี่ก็จะมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นก็จะได้น้ำมันที่ใสออกมานี่คือตัวน้ำมันคุณภาพของน้ำมันทีนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ว่าเราจะเก็บน้ำมันและนำไปใช้ นั้นคุณภาพของน้ำมันที่ได้จากการทำจาก ตัวเครื่องไพโรไลซิสเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ กับเครื่องยนต์เรียกว่าเครื่องยนต์แรงต่ำเช่นเครื่องสูบน้ำรถไถนาเครื่องตัดหญ้าพวกนี้นะพวกที่เกษตรกรได้ใช้งานเนี่ยอันนี้เรียกว่าเครื่องยนต์รอบต่ำนะรอบต่ำเพราะคุณภาพยังไม่ถึงขั้นดีเซลแต่สามารถใช้ได้ ทีนี้ถ้าต่อไปถ้าเราจะต้องการให้มีการใช้งานได้มากขึ้นเพื่อให้ ค่าออกเทนหรือความร้อนเนี่ยมากขึ้นเราก็ ทำหอกลั่นมากขึ้นฉะนั้นน้ำมันที่ได้จากตรงนี้ก็จะมีหลายเกรด ตั้งแต่ดีเซลจนกระทั่งสามารถกลั่นเป็นเบนซินได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานหรือว่าเทศบาลต้องการจะนำไปใช้ในในในตัวที่ถ้าเรามีมากเราจะกลั่นตรงนั้นก็จะเกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมากคืออันนี้คือเป็นกระบวนการในการ ผลิตน้ำมันจากพลาสติกครับ
เปิดสวิตช์ยังล่ะ
ยัง
โอ้
โอ้ใส่ได้ใส่ได้
ดีวะ
เออดีดีครับ สตาร์ทเที่ยวเดียวติดเลย
โอ้